สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคู่ทุกคนครับ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวอีสานคือเก่าครับ มื้อนี้พ้อกันอยู่ป่าม่วงครับ มื้อนี้มาฉีดยาม่วงครับ ครับ อุปกรณ์ครับ กล้องพายหลังครับ มื้อนี้บ่าวอีสานสิมาแชร์ประสบการณ์ หรือมาแนะนำวิธีการดูแลสวนบักม่วงครับ ตอนบักม่วงกำลังออกหมากน้อยๆครับ ว่าเฮาสิใส่ยาหยัง ใส่ฮอร์โมนหยัง ดูแลบักม่วงน้อยช่วงติดลูกน้อยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็บักม่วงกำลังติดลูก นี่ครับ ติดลูกนิดหน่อยครับ เฮาสิมียาฉีดพ่นเป็นฮอร์โมนเป็นยานะครับ ก็สิบำรุงรักษาตอนออกหมากน้อยครับ บ่าวอีสานก็สิมาแชร์ประสบการณ์ว่ามาแนะนำแนวทางให้พี่น้องฟังนะครับเนาะ ว่าสิดูแลจั่งใด เฮ็ดจั่งใดครับ ไปครับ เดี๋ยวพาไปเลาะสวนกันเลยครับ ครับ ครับ พามาชมสวนบักม่วงกับบ่าวอีสานครับ บักม่วงช่วงนี้กำลังออกหมากครับ เป็นกำลังติดหมากครับ ติดหมากน้อย ช่วงนี้ก็ต้องดูแลครับ ให้ฮอร์โมน ให้ยา ให้ปุ๋ย สิ่งที่บ่าวอีสานให้ ก็สิให้อยู่ประมาณสี่อย่างครับ อย่างแรกก็คือให้ปุ๋ยทางใบครับ อย่างที่สองก็คือเป็นแคลเซียมโบรอน อย่างที่สามก็คือยาป้องกันพวกแมลง พวกหนอน พวกเพลี้ยนะครับ แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือไตรโคเดอร์มาครับ เป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มา เป็นหยังคือต้องให้สูตรปุ๋ยทางใบสูตร 3 53 17 ครับ เพราะว่าช่วงนี้บักม่วงก็ยังต้องการธาตุอาหารอยู่ครับ ต้องการพลังงานนะครับ ก็เลยให้เป็นปุ๋ยทางใบแทนปุ๋ยทางดินครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตกหรือว่าทางสวนบ่ได้มีระบบน้ำครับ ก็เลยต้องให้ทางใบแทนครับ คันให้ดีก็คือต้องให้ปุ๋ยทางดินจะดีกว่าปุ๋ยทางใบครับ คือว่าพืชจะได้รับประสิทธิภาพจากปุ๋ยหลายกว่าทางใบครับ ครับ ก็เลยก็ต้องให้ปุ๋ยในช่วงนี้นำครับ แล้วอย่างที่สองก็คือแคลเซียมโบรอนครับ การให้แคลเซียมโบรอนก็คือบ่ให้ผลมันหลุดร่วงนะครับ ช่วงกำลังติดหมากน้อยครับ ให้ติดผลดี บ่ให้ผลหลุดร่วง ป้องกันพวกผลแตกผลเน่าพร้อมครับ คือให้แคลเซียมโบรอนในช่วงออกหมากเล็กๆ นี่ครับ ครับ อันนี้ก็ซ่อยได้ครับ ซ่อยผลหลุดร่วงของลูกเล็กครับ ประโยชน์ของแคลเซียมโบรอนก็มีหลายอย่างครับ ทั้งบำรุงพืชให้พืชแข็งแรง ทนทานต่อแมลง พวกหนอน พวกหยัง แล้วก็พวกโรคที่เขาทำลายอะครับ พวกดูแลรักษาต้นให้แข็งแรงครับ แล้วอย่างที่สี่ก็จะเป็นยาป้องกันพวกหนอน พวกแมลง พวกเพลี้ยครับ เพราะว่าเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าคันหนอน คันพวกเพลี้ย คันแมลง พวกลงอะครับ มันสิมีผลเสียกับผลของบักม่วงครับ ก็สิหนอนเข้าทำลาย พวกแมลงเข้าทำลายครับ โดยเฉพาะเพลี้ยครับ จากประสบการณ์ปีที่แล้วนี่ เพลี้ยจะเป็นเพลี้ยจักจั่นนะครับ ลงเฮ็ดให้บักม่วงเป็นจุดดำ เป็นลาย เป็นหยังอะครับ ลายดำๆ อะครับ เพลี้ยจักจั่นลงครับ ปีนี้บ่าวอีสานก็เลยก็ต้องป้องกันไว้ก่อนครับ ก็คือให้ยาป้องกันพวกแมลง พวกหนอน พวกเพลี้ยนะครับ ก็ให้ในช่วงนี้พร้อมครับ แล้วตัวที่สี่ก็คือเชื้อราไตรโคเดอร์มาครับ อันนี้ก็ซ่อยป้องกันพวก พวกช่อที่ว่ามันติด เนี่ยที่ว่ามันติดดอกนี่ครับ เอ้อติดหมากครับ ติดหมากน้อย เพื่อบ่ให้เป็นเชื้อราครับ บ่ให้เชื้อราเข้าทำลายพวกผลพวกใบพวกลำต้นครับ แล้วพวกรากครับ อันนี้ก็ ไตรโคเดอร์มาก็ช่วย ป้องกันตัวนี้ครับ เพราะว่าบ่าวอีสาน สังเกตว่าบักม่วง ช่วงนี้ที่ว่ามันติดหมากน้อยมันสิมี เป็นราครับราน่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นเป็น ราลงครับ น่าจะได้รับความชื้นจากน้ำค้างอะครับก็สังเกตเห็นว่า มีราลงอยู่ครับก็เลยต้อง ใช้ ไตรโคเดอร์มาครับ เพื่อ ป้องกันหรือว่า ฆ่า ทำลาย เชื้อราตรงนี้ครับ ก็เลย ให้ ไตรโคเดอร์มา ในช่วงนี้ครับ การให้ก็คือ ก็ผสมลงในถังแล้วก็ฉีดพ่นพร้อมๆกันเลยครับ ทั้ง สี่อย่างครับพ่นให้ทั่วทั้ง ไอ้ตรง ช่อหมากมันเนี่ยครับ แล้วก็พวก พ่นทั้งใบนะครับพ่นรอบๆต้นเลยครับ อันนี้ก็ เพื่อช่วย ป้องกันนะครับ ครับคันพี่น้องมี แนวทางการดูแลบักม่วงช่วงติดหมากน้อยนี่ก็ มาแชร์ประสบการณ์ให้ บ่าวอีสานฟัง นำก็ได้เด้อครับ เพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยน ประสบการณ์กันนะครับ บ่าวอีสานก็ บ่ได้ มีความรู้หยังหลายดอกครับก็เคยเฮ็ดมาจั่งซี้ก็เลย ก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับก็เคยเฮ็ดแบบนี้มาก็ เคยก็ประสบความสำเร็จอยู่ครับก็ ป้องกันได้ระดับหนึ่งอะครับ ก็บ่ถือว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับเนาะก็เลย ถามพี่น้องว่าคันมีประสบการณ์หรือว่ามีแนวทางก็เอามา แบ่งปันหรือมาแชร์ให้บ่าวอีสานฟังนำเด้อครับผม ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานก็ บ่มีหยังหลายครับก็ อยากมา เว้าประสบการณ์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์หรือว่ามา แนะนำแนวทางกับการป้องกันบักม่วงติดผลน้อยๆ เนี่ยครับ ช่วงติดผลเล็กๆ เนี่ยครับ ให้พี่น้องฟังครับ เผื่อพี่น้องบางคนอาจจะบ่ทันได้มีแนวทางหรือว่าบ่รู้นะครับว่าสิรักษาจั่งใด ป้องกันจั่งใด ดูแลจั่งใดนะครับเนาะ ก็เลยเอามาแบ่งปันกันครับ ครับผม พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับบ่าวอีสานเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับ ครับผม สวัสดีครับ